สวัสดีนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เช่นเดิมค่ะวันนี้อยู่กับครูกับรายวิชา ภาษาอังกฤษนะคะ หรือภาษาอังกฤษ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาทวนก่อนสัปดาห์ที่แล้วเราเรียน อะไรไปคะ เราเรียนสระเอ สระแอไปซึ่งในภาษาอังกฤษก็คือตัว A และตัว E นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ เราก็จะมาต่อกันเรื่องสระเหมือนเดิม เราจะมาต่อด้วยสระ อะไรคะ ตัว A นะคะ สระ A สระ A เราเรียนไปแล้ว ตัว E ที่แทนด้วยสระ A เราก็เรียนไปแล้ว ต่อไปอาทิตย์นี้เราจะเรียนสองสระ นั่นก็คือสระ I คือตัว I แล้วก็ตัว O ที่แทนสระ O สระ O แล้วก็สระ O นะคะ เราจะมาเรียนรู้สองตัวในสัปดาห์นี้ สระตัวแรกนะคะ ตัว I ตัว I นะคะ เราจะแทนได้สองสระด้วยกัน นั่นก็คือสระ I แล้วก็สระอี ซึ่ง ตัวอย่างนะคะที่ครูจะยกมาให้มันก็จะมีทั้งสระ I แล้วก็สระอีอยู่ด้วยกัน หน้าแรกเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม มีตัวอย่างมาให้ดู6คำ 6คำนี้ล้วนสะกดด้วยสระไอทั้งสิ้น ดูคำแรกนะคะ Hi นักเรียนออกเสียงพร้อมกับครูนะคะ Hi นั่นก็คือตัว H แล้วก็ตัว I ตัว I แทนสระอะไรคะ สระ I นะคะ แล้วก็ตัว H แทนฮอนกฮูก อ่านรวมกันว่า hi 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 นั่นก็คือสวัสดี ที่เขาใช้เป็นคำทักทายกันของฝรั่งนะคะ คำที่สอง นะคะ ใครอ่านได้มีไหม สระไอนะคะตัวแรกนอหนู ตัวที่สองสระไอ สระไอเขียนอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังนอหนูคะ ข้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีตัวอะไรเป็นตัวที่สาม ตัวนอหนูเหมือนกันทีนี้ตัวสุดท้ายตัว e ตัว e ที่เราเรียนไปมันแทนสระอะไรนะ สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไป มันแทนสระ a นะคะ แต่ว่าพอมันมาอยู่ข้างหลังแบบนี้ มันจะไม่ใช่สระ a แล้ว แต่มันจะไม่ออกเสียงนะคะ ถ้ามันมาอยู่ตัวข้างหลัง ตัวสุดท้ายแบบนี้มันจะไม่ออกเสียง เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า สระไอ นอหนู แล้วก็นอหนูอีก ตัว e ตัวนี้ ให้เราเข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นการัน แต่ถามว่าในภาษาอังกฤษมีการันไหมคะ ไม่มี แต่ว่าให้เราสมมติว่าใส่มันไปบนตัว n ตัวที่สอง ก็คือเราจะไม่ออกเสียงมัน ซึ่งพอเราเขียนได้ปุ๊บ มันจะอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า nine nine หรือใครจะเขียนว่า นอ อายอ nine ได้ไหมคะ ได้ไหม เขียนให้ตัวเองอ่านออกว่าเป็นคำว่า nine ที่แปลว่า9เขียนได้นะคะ เขียนให้ตัวเองอ่านออก เขียนได้ นอ อายอ nine ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกหลักจริงๆแล้ว เราจะเขียนด้วยสระไอ นอหนู แล้วก็นอหนูอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวอะไรอยู่ข้างบนนอหนูคะ ตัวอะไรอยู่ข้างบนนอหนูตัวที่สอง ตัวการัน ซึ่งก็อ่านว่า nine เหมือนกัน ถ้าใครจะเขียนให้ตัวเองเข้าใจ นอ อายอ nine ก็ได้ค่ะเอามาดูคำที่สอง เอ้ยคำที่สาม คำที่สามนะคะ เห็นไหมมันมีอะไรเหมือนกันกับคำที่สอง มีอะไรเหมือนกันคะมีตัว I ตัว N แล้วก็ตัว E เหมือนกัน แสดงว่ามันต้องออกเสียงคล้ายกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วมันออกเสียงคล้ายกัน ตัวนี้เป็นตัว N นำหน้า เราออกเสียงนอหนู นั่นก็คือ nine แต่ตัวที่สามคำที่สามตัว L อยู่ข้างหน้า ตัว L แทนตัวอะไรคะ แทนตัวอะไรใครตอบได้ลอลิงนะคะลอลิง เพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องออกเสียงลอลิง อ่านว่า line line นั่นก็คือ line ที่เราใช้คุยกันกับผู้ปกครองนี่แหละค่ะคำว่า line ตัวนี้นะคะ ที่ครูใช้สื่อสารกับนักเรียนแล้วก็กับผู้ปกครองนะคะคำที่สี่มาดูตัวอย่างคำที่สี่คำที่สี่เหมือนเดิมเลย มีอะไรเหมือนกัน มีตัว I ตัว N แล้วก็ตัว E แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวพยัญชนะต้นนั่นก็คือตัว F ตัว F ตัว F แทนตัวอะไรคะ ในภาษาไทย for fun for fun นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า fly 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 ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำซ้ำกันหลายคำมาก คำว่า fly F L Y ก็อ่านว่า fly เหมือนกัน แต่ว่าที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นตัว F I N แล้วก็ E ตัวนี้อ่านว่า fine แปลว่า สบายดี เวลาเราตอบ เวลาครูถาม เราก็จะตอบว่าอะไรคะ I'm fine I'm fine เราตอบไปเฉยๆ แต่เราไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไร มันแปลว่าสบายดีนะคะ สบายดีคำที่ห้า คำที่ห้าเปลี่ยนไปแล้วทีนี้เปลี่ยนไปแล้ว ตัวที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือตัวอะไรคะ ตัวพยัญชนะต้นแหละ ตัวแรกเลย ตัวแรกเป็นตัว R ตัว R ตัว R แทนตัวอะไรคะรอเรือ รอเรือนะคะ รอเรือ เราเขียนรอเรือไว้เลย เราเขียนไว้เลย รอเรืออ่ะตัวที่สอง ตัวที่สองตัว I ตัว I แทนสระ I นะคะ สระ I แทเขียนอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังตัว R ข้างหน้าหรือข้างหลังรอเรือเอ่ยสระ I ข้างหน้านะคะ ข้างหน้า ทีนี้ตัวที่สามพิจารณาตัวที่สาม ตัวที่สามตัว D ตัว D ในภาษาไทยแทน ดอเด็ก ดอเด็กอาทีนี้ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัว e ตัว e เหมือนเดิมเลยค่ะ เราใส่ให้มันเป็นตัวอะไรนะตัวการัน ตัวการัน เราใส่ไปให้เราอ่านได้ เพราะฉะนั้นคำนี้จะได้ตัวอะไรบ้าง ได้สระไอ รอเรือ ดอเด็ก แล้วก็ตัวการัน อ่านว่า ride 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 แล้วมีเสียงดึนิดนึงนะคะ ride แปลว่า การขับขี่ ride bicycle นั่นก็คือ ขี่จักรยานหรือปั่นจักรยานนะคะเอาตัวที่หก ตัวที่ 6 rice เหมือนกันเลย คล้ายๆกัน ออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ต่างกันตัวอะไรคะที่มันต่างกัน ตัว C กับตัว D เพราะฉะนั้นเสียงลงท้ายของคำนี้ จะเป็นดึได้ไหมคะ จะเป็นออกเสียง ดึได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกเสียงเป็น เพราะว่ามันเป็นตัว C คำนี้ได้ตัวอะไรบ้าง ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยได้ตัวอะไรบ้างคะ อัสระไอ รอเรือ ตัว C แทนตัวอะไรเอ่ย อะซอโซ่ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว E เหมือนเดิมค่ะ เป็น ตัวการัน การัน เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า rice rice แปลว่า ข้าว ข้าวที่เรากินทุกวันนี้แหละค่ะ ทีนี้ดูต่อไปสระไอเราผ่านไปแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันเกือบทุกคำเลยยกเว้นคำแรก มีอะไรลงท้ายเหมือนกัน ตัว e มีตัว e ลงท้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จุดสังเกตง่ายๆเลยว่ามันจะเป็นสระไอ นั่นก็คือมีตัว i อยู่ในตัวที่สอง หรือตัวที่สาม แล้วก็มีตัว e อยู่ตัวสุดท้าย ให้เราเข้าใจเลยว่าเป็น สระไอ ไม่ว่าตัวนอกนั้นจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามี สระไออยู่ตัวที่สองหรือสามเนี่ย กับตัว e อยู่ตัวสุดท้าย ให้เรารู้ทันทีเลยว่าเป็นสระ ไอนะคะ ต่อไป สระอิ อย่างที่ครูบอกไปตัว i แทนได้สองสระก็คือสระ i แล้วก็สระอิ ตัวอย่างของคำสระอินะคะ ตัวอย่างของคำสระอิ บอใบไม้ ใช่ไหมตัว b แทน บอใบไม้ เราเขียนลงไปเลย เขียนในสมุดลงไปเลย เขียนคำอ่าน บอใบไม้ ตัว i ตัวที่สอง แทนสระอะไรคะ เราอยู่ที่สระอินะตอนนี้ แทนสระ อิ สระ อิ แล้วก็ตัว G ตัวสุดท้ายแทนตัวอะไรเอ่ย แทนได้สองตัวนะคะ ก็คือจอจาน แล้วก็กอไก่ ในที่นี้เราจะให้มันแทน กอไก่ เราได้ตัวอะไรบ้าง ตัวบอใบไม้ สระอิ แล้วก็ กอไก่ อ่านว่ายังไงคะ Big big แปลว่า ใหญ่ อ่านว่า big แปลว่า ใหญ่คำที่สองตัว W W W แทนตัวอะไรเอ่ย W วอแหวน วอแหวนสระ อิ แล้วก็ นอหนู อ่านว่า win win แปลว่า ชนะ ชนะเอาคำที่สามนะคะ สระอีนี่ง่ายนิดเดียว เราดูแล้วก็แทนสระลงไปได้ มันก็จะอ่านได้เลยง่ายนิดเดียวนะคะตัวที่สามคำที่สามตัว h แทนฮอนกฮูกเหมือนเดิมฮอนกฮูกตัว i แทนสระ อี แล้วก็ตัว m แทน มอม้า อ่านว่า him อ่านว่า him ตัวที่สี่เดี๋ยวครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่านักเรียนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วตัว B บอใบไม้สระอินอหนู อ่านว่า บิน อ่านว่า บิน อ่ะคำสุดท้าย ตัว P แทนพอผ่านสระอิ แล้วก็นอหนูอ่านว่า พิน อ่านว่าพินอาทีนี้วิธีสังเกตนะคะว่าเป็นสระไอหรือสระอิ เมื่อกี้เราย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้ก่อนเห็นไหม ตัว I จะมีอะไรข้างหลังคะส่วนมากจะมีอะไรอยู่ข้างหลัง จะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังตัว E ส่วนสระอิ มีตัวอยู่ข้างหลังไหมคะไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเป็นสระไอหรือสระอีก็คือดูตัว e ที่มันอยู่ด้านหลัง ถ้ามีตัว e เป็นสระ i ถ้ามีตัวถ้าไม่มีตัว e เป็นสระอีถูกต้องค่ะงั้นครูไปตัวต่อไปเลยนะคะ อันนี้ครูจะขอข้ามไปก่อน อ่ะ ตัว O ตัว O ตัว O นะคะ จะแทนสระ3สระ จริงๆแล้วมันแทนหลายสระมาก บางทีก็เป็นสระอ สระอะ สระอุ ซึ่งเยอะมาก แต่ว่า ในชั้นของเราเดี๋ยวครูจะสอนแค่3สระก่อน นั่นก็คือสระอ สระโอ และสระ อู นะคะ อะสระอ ดูซิ สังเกตซิ สระอ อะตัว B เดี๋ยวลองหัดอ่านก่อน เดี๋ยวครูจะบอกข้อสังเกต อะลองหัดอ่านนะคะ ตัว B บอใบไม้ ตัว O แทนสระอ นั่นก็คือออ่าง บอใบไม้ ออ่าง แล้วก็ตัว X X ตัว X ตัว X ตัวนี้นะคะ แทนกอไก่ แทนกอไก่ เราคำนี้เราจึงจะอ่านว่าบอก บอก แปลว่ากล่อง คำที่สองนะคะ ตัว D ดอ เด็ก ตัว O สระ อ ตัว G กอไก่ อ่านว่า dog dog ตัวคำที่สาม ทอทหาร ออ่าง แล้วก็ ตัว P แทนอะไรคะ แทน พอพาน แล้วก็ปอปาในที่นี้ถ้าเป็นตัวสะกด เราจะแทนเป็นปอปานะคะ อ่านว่า ท็อป อ่านว่าท็อป คำที่สี่เหมือนกันเลย ตัว P บอใบไม้หรือปอปาใช้ได้ทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็ออ่าง แล้วก็ปอปาอีก อ่านว่าป๊อป อ่านว่าป๊อป คำที่ห้า บอใบไม้ ออ่าง แล้วก็บอใบไม้ อ่านว่า บ๊อบ อ่านว่าบ๊อบคำที่หกครู ขอโทษนะคะ ครูพิมพ์ผิดไปหน่อย มันก็เลยกลายเป็นคำเดียวกัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยเป็นสระ โอ เป็นสระ โอ อ่านทีนี้มาดูสระโอสังเกตสิมันมีตัวอะไรลงท้ายอีกแล้ว มีตัว e ลงท้ายอีกแล้ว สี่คำแรกมีตัว e ลงท้ายอีกแล้ว แสดงว่าถ้าเราเห็น ตัว o แล้วก็ตัว e ลงท้าย ให้เราเข้าใจทันทีว่ามันเป็น สระ o นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะอ่านว่า รอตัว r แทนรอเรือ แล้วก็สระ o แล้วก็ตัว s แทนสอ เสือ อ่านว่า Rose Rose คำที่สอง นอหนู สระโอ สระโอต้องอยู่ข้างหน้านอหนูนะคะ เวลาเขียนภาษาไทย แล้วก็ ตอ เต่า ตอ เต่า อ่านว่า note อ่านว่า note คำที่สาม ตัว R ตัว O ตัว P ตัว E อ่านว่า rope rope คำที่สี่ คำที่สี่นะคะ ตัว H แทนฮอนกฮูกแล้วก็สระ O แล้วก็มอ หมาอ่านว่า home อ่านว่า home ทีนี้สามคำสุดท้ายเห็นไหมคะ มันไม่มีตัวสะกดเลย มันมีแค่พยัญชนะต้น ถ้าเทียบกับภาษาไทยนะคะ ก็คือพยัญชนะต้นก็คือนอหนู แล้วก็สระ โอ อ่านว่า no คำที่ หก ตัว G แทนกอไก่ แล้วก็สระ โอ อ่านว่า go ตัวสุดท้ายตัว S แทน สอเสือหรือสอโซ่ ในที่นี้เราจะแทนเป็น สอโซ่นะคะ กับสระ โอ อ่านว่าโซ อ่านว่าโซ อันที่นี้ สระสุดท้ายในวันนี้ นั่นก็คือสระ อู สระอู สระอู สังเกตไหมคะ มีตัวอะไรสองตัว ตัว โอ สองตัว หรือเขาเรียกว่า double O double O ถ้าสมมติว่ามีสองตัวติดกันแบบนี้เขาจะเรียกว่า double นะคะ double ก็คือสอง double O ก็คือ O สองตัว ถ้าเห็นตัว O สองตัว ให้เราเข้าใจทันทีเลยว่ามันเป็นสระ อูนะคะ สระอู เพราะฉะนั้นคำนี้ทอทหารกับสระ อู อ่านว่า to ตัว Z ตัว Z หรือตัว C อ่านว่า ซู อ่านว่า ซู ให้นักเรียนนะคะ พยายามออกเสียงตามครู ที่ครู ได้พาออกเสียงไปนะคะ เราฝึกเยอะๆ หัดเยอะๆ เราก็เก่งเองค่ะ สไลด์นี้ครูทำผิด นิดหน่อยนะคะ ก็เลยขอข้ามไปก่อน ทีนี้การบ้านของเราวันนี้ การบ้านของเราวันนี้ให้ เราไปหาคำอ่าน แล้วก็ คำแปลของ 12 คำนี้ทั้งหมดนะคะ ของ 12 คำทั้งหมด ครูเคยบอกไปแล้วว่าถ้า มันมีตัวสะกด 2 ตัว เช่นคำว่า gift gift นะคะ gift ตัวนี้ G I F T ถ้ามันมีตัวสะกด 2 ตัวแบบนี้ให้เราใส่ตัวอะไรลงตรงตัวสุดท้าย สัปดาห์ที่แล้วเราสอนกันไปแล้ว ให้ใส่ตัว การัน ให้ใส่ตัวการัน ให้เรารู้ว่าตัวสะกดตัวสุดท้ายเนี่ย จะออกเสียง หรือไม่ออกเสียงนะคะ พอใส่ตัวการันปุ๊บเราออกเสียงไหม ไม่ออกเสียงนะคะ เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนไปดูดีๆ ถ้าเรา รู้สระกับรู้ พยัญชนะแล้วไม่ได้ยากนะคะ แค่เราแทนค่าลงไป เช่นคำแรก ตัว T แทนทอทหาร ตัว R แทน รอเรือ ตัว I ไม่มี E เป็นสระ อินะคะ ใส่สระอิบนรอเรือ แล้วก็ ตัว P เป็น ปอปา เพราะฉะนั้นรวมแล้วคำนี้ก็จะอ่านว่า trip อ่านว่า trip ให้นักเรียนหัดและฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก่งฝึกทุกวัน เราก็จะได้ เก่งขึ้นในทุกวัน ถ้าเราขาดการฝึกไป เราก็จะไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้นักเรียนโจทย์การบ้านเขียนการบ้านแล้ว ให้ทำส่งครู ด้วยนะคะ การบ้านทุกวิชาที่ครูมอบหมายไปให้ทำส่งด้วย วันนี้ ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ